มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พะเยาพายุฝน น้ำท่วมถนน สถานีขนส่งรถโดยสาร เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพอากาศจังหวัดพะเยาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่าย และเกิดมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง มีฝนตกหนัก ส่งผลกระทบให้พื้นที่ราบลุ่มแล้วก็ถนน หลายพื้นที่ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมขังหลายพื้นที่ บางพื้นที่นะคะถูกน้ำท่วมขังทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายไปตามๆกัน โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตัวเมืองอำเภอเมืองพะเยา ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมถนน สายพหลโยธินระหว่างตำบลเวียงแล้วก็ตำบลต๋อง บริเวณที่จุดหน้าวัดศรีโคมคำตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ระดับน้ำสูง ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ จึงทำให้การจราจรติดขัด ต้องเปิดใช้เส้นทางเส้นทางเดียว จากระดับน้ำที่สูง และในขณะเดียวกันนะคะ ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากที่สูง ไหลลงมารวมกันภายในบริเวณสถานีขนส่งในตัวเมืองพะเยา ระดับน้ำสูงถึง สามสิบ ถึง หนึ่งจุดห้าสิบ เมตรนะคะ ทำให้ยานพาหนะทั้งรถเล็ก รถใหญ่ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ ที่ได้จอดเอาไว้ในลานจอดรถนะคะ ถูกน้ำท่วมขังได้รับความเสียหายหลายสิบคัน ขณะนี้น้ำท่วมขังทางเทศบาลเมืองพะเยา ด้านนางสุมิตา นายกเทศมนตรีเมืองพะเยาพร้อมด้วยนายสัจวิทย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองพะเยา แล้วก็คณะผู้บริหารนะคะ นำเอาเครื่องจักรสูบน้ำ ทำการสูบน้ำเพื่อระบายออกจากถนน แล้วก็สถานีขนส่งทันที สำหรับบรรยากาศทั่วไปท้องฟ้ายังคงปกคลุมไปด้วยเมฆฝน อากาศปิดแล้วก็มีฝนตกตลอดทั้งวันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ